สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หมอพิเชษฐ์ 90 ปีแข็งแรงนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวัยทองท้องน้อยยื่นแก้อย่างไรนะครับ ฮอร์โมนเอสโตรเจนคือฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงแบบนี้ หรือสวยงามแบบเด็กๆเนี่ยก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนครับผมครับที่สร้างจากรังไข่ตัวนี้ สร้างทุกวันทุกวันสร้างมาตลอดเวลาเลยครับผมครับ ทำให้คุณผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิง ผิวหนังไม่แห้ง ผิวหนังไม่เหี่ยว ช่องคลอดไม่แห้งนะครับ ไม่โทรมนอนหลับได้ดู happy หน้าตาแจ่มใส นั่นคือฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้คุณผู้หญิงมีความเป็นผู้หญิง ความเป็นจริงคือพอคุณผู้หญิงคนไทยเราอายุ 40 กว่าครับ มันก็เข้าสู่ภาวะที่รังไข่อะมันไม่สร้างฮอร์โมนแล้วครับ FC พอมันสร้างน้อยลงเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้น มันก็แก่เหี่ยวเร็ว แล้วขณะเดียวกันเนี่ยพอมันแก่เหี่ยวเร็วแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็เลยมีอาการวัยทองเกิดขึ้นนะครับ อาการวัยทองมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ทางสมองไอ้ที่โอ้โหหงุดหงิดง่ายนะครับ ซึมนอนไม่หลับอันนี้นี่ข้อ 1 ทางสมอง 2 หน้าเหี่ยวย่นอย่างนี้เป็นฝ้าหน้าเหี่ยวอันเนี้ยข้อที่ 2 ของเขา ข้อที่ 3งั้นข้อเสื่อมปวดตามข้อตามตัว อันเนี้ยไม่อยากได้แล้วข้อ 4 ไขมันคอเลสเตอรอลที่สูง นะครับ หมวดของมันเป็นแบบนี้ไอ้4หมวดเนี้ย มันแก้ไขง่ายเดียว เมื่อกี้ FC จำได้ใช่ไหมครับว่าหมอบอกว่าการที่เป็นวัยทองเกิดจากรังไข่มันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจน มันไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนครับ สาเหตุอยู่ตรงนี้ และถ้าเกิดเราจะแก้ก็ง่ายนิดเดียว ก็ใส่ฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปไง แต่ในความเป็นจริงก็คือไอ้การที่กินฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ จะต้องจ่ายโดยแพทย์เท่านั้น และฮอร์โมนเอสโตรเจนมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงเกิดขึ้น พอมีความเป็นผู้หญิงหมายถึงมันกระตุ้นให้เต้านมโตขึ้นได้ทำให้เกิดมดลูกโตขึ้นได้ไง มันก็เลยเสี่ยงมะเร็งไงครับผมครับ มันเลยเสี่ยงมะเร็ง เพราะฉะนั้นคุณหมอก็จะจ่ายฮอร์โมนเอสโตรเจนให้เรากินนะครับจะต้องตรวจมะเร็งปากมดลูก มะเร็งความเสี่ยงมะเร็งรังไข่ มะเร็งมดลูก มะเร็งเต้านม มีเส้นเลือดดำแข็งตัวง่ายไหมโอ้ตรวจนู่นนี่เนี่ยหมดค่าตรวจ 2-3 หมื่นละ ยังไม่ได้กินฮอร์โมนเลย เพราะว่ามันมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง คุณหมอก็เลยบอกว่ามาตรวจให้ครบก่อนนะ คุณป้า คุณพี่ คุณน้า เราบอกโหหมดไป 20,000 ละ ยังไม่ได้แก้เลย จะทำไงดีวะเนี่ย ไปหาหมอ 3 4 5 รอบละ สุดท้ายก็ถอดใจ แล้วคุณหมอก็บอกว่าโหตรวจมีความเสี่ยงนิดๆหน่อยๆแล้วอย่าเพิ่งกินเลยเนาะ เดี๋ยวทนไปหน่อยนะ เดี๋ยวการวัยทองก็หายไปเอง มันหายไปเองคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ ผิดไงครับ มันจะหายยังไงในเมื่อมันไม่สร้างฮอร์โมนตรงนี้ มันเกิดจากฮอร์โมนไม่มี แล้วเมื่อไหร่มันจะสร้างเองครับรังไข่อะครับ มันก็ไม่สร้างตลอดชีวิตของเราอะแล้วมันจะหายยังไงไอ้วัยทองเนี่ย แต่บอกว่ามันก็หายไปเองแหละ จริงๆมันไม่ได้หายนะครับ FC แต่มันชินต่างหากเรา ในโลกใบนี้น่ะ มันมีคำคำหนึ่งเท่าเขียนอยู่ว่าไฟโตเอสโตรเจน ไฟโตแปลว่าพืชครับผม เอสโตรเจนคืออะไร เอสโตรเจนคือฮอร์โมน ไฟโตเอสโตรเจนแปลว่าเอสโตรเจนที่มาจากพืช มันบอกว่ามันเป็นฮอร์โมนที่ใช้ทดแทนหรือใช้ออกฤทธิ์เทียบเท่ากับฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ บอกเอ้ย น่าสนใจ หมอก็เลยไปดูมันอยู่ในไหนบ้างวะ ในถั่วเหลืองเฮ้ย พอเข้าใจ อยู่ในน้ำมะพร้าว เขาบอกกินน้ำมะพร้าวแล้วผิวดีจริงเว้ยจริงจริงมีเหตุผลกินกระเทียมแล้วแข็งแรงขึ้นผิวดีเอ้ยถูกต้องใช่ไหมครับกินงาแล้วดี ไม่เลวไม่เลวไม่เลวแต่พอไปดูปริมาณการกินที่จะต้องกินต่อวันน่ะ ปรากฏว่ามันต้องกินกันเป็นถ้วยเลยครับมะพร้าวกินวัน10 ลูก โอ้โหมะพร้าว10 ลูกข้ามะพร้าวทิ้งก็เป็นร้อย กินกระเทียมก็กินเป็นกำกินจนปากพูดกับใครไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมครับผมหมอบอกเฮ้ย มันถูกต้องก็จริงอยู่แต่มันปฏิบัติไม่ได้อะแล้วหมอไปดูทีเอ๊ะมันอยู่ในไหนอีก เฮ้ยมันอยู่ในนี้ก็มีแฮะตังกุยในสมุนไพรไทยแล้วก็มีกินแบบนี้กว่าจะต้มกินกว่าจะตากจะหั่นจะต้มจะต้องกิน ยากมากเลยพอเราต้องการสารทดแทนฮอร์โมนที่มันไม่สร้างจากรังไข่อะเรากินฮอร์โมนก็เสี่ยงมะเร็งแล้วก็ปล่อยแก่หมอพิเชษบอกไม่ได้อายุ 40-50 ปีจะปล่อยแก่ไงเพราะ FC อยู่กับหมอ90 ปีจะปล่อยแก่งั้นไม่ได้แล้วกินแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อมันเป็นฮอร์โมนจากพืชพอเรากินปั๊บมันก็ไปทดแทนฮอร์โมนที่สร้างจากรังไข่ตรงนี้ทันทีอาการที่เป็นวัยทองทั้งหมดที่พูดถึงตะกี้นี่ไงครับผมครับไม่ว่าจะเป็นทางสมอง ร้อนวาบตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับจะค่อยปรับตัวลดน้อยลง 2. อาการถึงผิวหนังเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องแห้งช่องคลอดแห้งค่อยๆปรับตัวลง 3. อาการทางกระดูกปวดข้อปวดตามตัวแล้วก็จะค่อยๆลดน้อยลง 4. ไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงก็จะค่อยปรับตัวลดน้อยลง แล้วถามว่า มันลดน้อยลงใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าการทางสมองนะครับอันนี้เร็วสุดเลย ประมาณ 7-14 วันครับผมครับจะมีการตอบสนองต่อไฟโตเอสโตรเจนนะครับนั่นคือหลักของมันเลยส่วนทางผิวหนังใช้เวลาอยู่ถ้าผิวหนังนะครับเรื่องผิวหนังแบบนี้เป็นฝ้าเนี่ยการตอบสนองต่อไฟโตใช้เวลาประมาณ 1-2 ปีนะครับ 1-2 ปีนะครับเป็นผลพลอยได้แต่ช่องคลอดแห้งนั้นประมาณไม่เกิน 1 เดือนครับผมหลักมันเป็นแบบนั้นนะครับนี่คือหลักของไฟโตเอสโตรเจนที่เอาไปทดแทนฮอร์โมนที่มันไม่สร้างจากรังไข่และอาการวัยทองก็จะ ดีขึ้นเรื่อยๆจนถึง หมดไป ทำไมเข้าสู่วัยทองเป็นผู้หญิงแล้วอ้วนลงพุงเมื่อกี้ FC จำได้ใช่ไหมครับว่าอาการของทางวัยทองมันจะมีแบบนี้ครับผมครับทางสมองนะครับผมร้อนอู้ว่าตามตัวหงุดหงิดง่ายเหงื่อออกง่ายนอนไม่หลับเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคลอดแห้งปวดตามข้อและไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดสูง และทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรกับวัยทองกับลงพุง สังเกตไหมครับหมวดที่1คือพอเรามีอาการร้อนว่าตามตัวเหงื่อออกง่ายหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับเราจะไม่มีกิจกรรมอยากจะทำอะไรอะครับ activity เราหรือกิจกรรมเราจะน้อยลงทันที พอเราน้อยลงนั้นมันจะมีการสะสมพลังงาน ไปที่พุงครับในข้อที่1 2ก็คือเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคอแท่งที่ผลข้างเคียงของวัยทองพอเราเป็นฝ้าหน้าเหี่ยวช่องคอแท่งเราไม่อยากเข้ากิจกรรมไม่อยากเข้าสังคมกิจกรรมเราจะน้อยลงทันทีเพราะกิจกรรมน้อยลงการสะสมน้ำตาลไขมันในพุงก็จะยื่นขึ้นสังเกตไหมครับมันเป็นผลเกี่ยวข้องกัน 3 กระดูกพรุนจากบทที่3พอเราปวดตามเอ็นตามข้อตามเนื้อตามตัว เราก็ไม่อยากที่จะเดินแล้วมันเจ็บมันก็เกิดสะสมพลังงาน ในพุง พอมันสะสมพลังงานก็จะเกิดอะไรขึ้น พุงแบบนี้ก็ผมครับไขมันในพุง แล้วก็สะสมอะไรอีกไขมันรอบลำไส้ครับผมหรือในแบบนี้ ไขมันท้องน้อยแบบนี้ มันสะสมในรอบหัวใจด้วยครับรอบตับรอบไตสะสมแหลก สะสมไปแล้วแก้ยังไง เอาเป็นว่าเราแก้โดย การที่เรารู้ต้นเหตุของเขาอ่ะพวกเขาสะสมที่พุงแบบเนี้ย เราจะต้อง reverse ครับ reverse คือเอาไขมันนี้ออก แล้วกลไกตัวนี้เกิดจากอะไร ใครจำหมอพิเชษฐ์90แข็งแรงข้อแรกสุดคือการกินอาหารเนี่ย มื้อเย็นน่ะต้องอย่ากินแป้งน้ำตาลและผลไม้ FC จำดีๆนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่กินแป้งน้ำตาลผลไม้ตอนเย็นนะครับผมมันร่างกายมันจะดึงเอาไขมันในกระแสเลือดที่เป็นคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์มาเปลี่ยนเป็นน้ำตาลให้เราใช้งานแล้วถ้าเกิดไขมันคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดมันหมดไปมันจะเอาตัวนี้ออกมาใช้ครับผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการกินอาหารมื้อเย็น เราจะต้องกินอาหารที่เป็นโปรตีนหรือเป็นผักตอนมื้อเย็นหมอขอมื้อเย็นตาม90ปีแข็งแรงจำได้ไหมครับเรากินอาหารแบบ IF คือหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึกมื้อเย็นให้ลดแป้งน้ำตาลและผลไม้ ลดแป้งน้ำตาลและผลไม้ตอนเย็นให้กินแต่ผักกับเนื้อสัตว์ได้ มันจะทำให้ไขมันตัวนี้ค่อยๆยุบน้อยลง ข้อ2ออกกำลังกายหลังอาหารเย็น1ชั่วโมงตาม90ปีแข็งแรงจำได้ไหมครับถ้าทำอย่างนี้ได้จะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีการ reverse ครับดึงเอาไขมันท้องน้อยเนี่ยออกจากหน้าท้องถ้าเราออกกำลังกายด้วยยิ่งลง ใครที่น้ำหนักน้อยๆแต่มีพุงนะครับแก้โดยการ 1 ตอนเย็นลดแป้งน้ำตาลและผลไม้นะครับอย่าลืมนะครับ 2 ให้กินผักและโปรตีน มื้อเย็น ข้อที่2ออกกำลังกายหลังอาหารเย็นทุกวันวันละ1ชั่วโมง แล้วพุงมันจะหายไปครับ ถ้าเกิดใครทำได้ลงแน่นอน เป็นวัยทองท้องน้อยยื่นจะแก้ยังไง 1. ต้องแก้วัยทองก่อน ไฟโตเอสโตรเจนวันละเม็ดครับผมขณะเดียวกันกระดูกที่ไม่แข็งแรงเรากินแคลเซียมข้าวโพดเช้า2เย็น2ด้วยอยู่ในชุดแบบนี้จะแก้ไขปัญหาวัยทองนะครับทั้งหมดเรื่องกระดูกด้วยในขณะเดียวกัน ท้องน้อยที่ยื่น เราต้องกลับไปดูเรื่อง90ปีแข็งแรง การกินอาหารแบบหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นว่าดึกตอนเย็นเลี่ยงแป้งน้ำตาลและผลไม้นะครับ FC อย่าลืมนะครับแล้วกินโปรตีนโดยกินโปรตีนเนื้อสัตว์กับผักได้ออกกำลังกายหลังอาหารเย็นทุกวันวันละ1ชั่วโมงท้องน้อยยิ่งลงเร็ว เป็นเบาหวานอดอาหารเย็นได้หรือคะอดอาหารเย็นไม่ได้เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะกินยาเยอะหรือใช้ยาเบาหวานเยอะจนเกินไปครับใครเป็นเบาหวานมื้อเย็นต้องลดแป้งน้ำตาลและผลไม้หรือทั้งลดหรืองดได้ยิ่งดีนะครับมื้อเย็นนะครับให้งดหรือลดแป้งน้ำตาลและผลไม้มื้อเย็นมื้อเดียวนะครับการทำ IF ของหมอพิเชษฐ์ก็คือตอนเย็นต้องงดหรือลดถ้างดได้ยิ่งดีแป้งน้ำตาลและผลไม้แล้วกินอะไรได้ก็กินผักกับโปรตีนโปรตีนคืออะไรหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อไข่เนื้อปลาแล้วก็กินผักก็คือกินกับเล่นนั่นเองถ้าเกิดใครอ้วนด้วยก็ให้กินตัวนี้แทนอาหารเย็นไปก่อนในเบื้องต้นจะได้เร็วๆหน่อยนะครับลดได้ครับลดอาหารเย็นไปแล้วแล้วเวียนหัวจะเป็นลมใจสั่นตอนดึกๆแสดงว่าทานยาเยอะเกินแล้วน้ำตาลมันตกโรคเบาหวานความดันเป็นโรค basic นะครับ basic สำหรับหมอไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยนะครับแต่เรื่องใหญ่ของหมอคือความรู้ที่คนไข้ต้องมี คนไข้ต้องมีความรู้เรื่องโรคเทียบเท่ากับหมอ แต่ไม่ต้องรู้เยอะเท่าหมอแต่รู้ในโรคที่เขาเป็นเท่ากับหมอและเขาจะปลอดภัยอายุ38แต่ประจำเดือนขาดมา6เดือนแล้วค่ะเนี่ยคือปัญหา หลายๆคนก็บอกชอบเถียงหมออยู่เรื่อยนะครับ วัยทองน่ะเขาเป็นตอน50ปีหนังสือไหนหนังสือไหนเขาก็บอกกันทั้งนั้นแหละว่าวัยทองคนไทยเป็น48 49 50ไอ้หนังสือน่ะมันหนังสือสมัยไหนอะเนาะหนังสือเมื่อ30ปี20ปีปัจจุบันนี้เป็นยุคไหนแล้ว2000ยุค2023แล้วปี66แล้ว วัยทองมันขยับลง หมอเจอบ่อยครับเขาเรียก premenopausal syndrome อ่ะ คือยังไม่หมดประจำเดือนเลยนะครับ38 39อ่ะอาการวัยทองมาครบอะครับผมครับ ร้อนว่าตามตัวเหงื่อง่ายขี้วีนขี้เหวี่ยงใครพูดสองคำจะเหวี่ยงเอาอะใช่ไหมครับผมแล้วก็ช่องคลอดแห้งอะนะครับหนังแห้งไปหมดเลย ปวดก็โอยลุกก็โอยนั่นก็โอยอายุ38ไปหาใครใครก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกไม่ใช่วัยทอง ประจำเดือนยังมาอยู่บ้างอย่างเงี้ย อันนี้วัยทองครับผมเข้ามาเร็วกว่ากำหนดเพราะอะไร เพราะว่าปัจจุบันนี้ทราบไหมครับว่าเด็กอะอายุ9ขวบ10ขวบมีประจำเดือนแล้วทราบใช่ไหมครับผมครับ ใครเคยยินไหมครับผมใครมีเด็กลูกที่บ้านมั้งครับตอนนี้ใครมีลูกที่บ้านแล้วอายุ9ขวบ10ขวบ11ขวบมีประจำเดือนหรือหน้าอกเริ่มนมตั้งเต้าอะครับเขาเรียกว่า premature ครับเขาเรียกภาวะเข้าสู่วัย เจริญพันธุ์เร็วกว่าปกติครับผมครับ ทำไมสมัยก่อนจำได้ FC จำได้ไหม FC อ่ะ FC มีประจำเดือนอายุเท่าไหร่กัน18 19ที่เริ่มมีประจำเดือนกันจำได้ไหมครับแต่ตอนนี้9ขวบมีประจำเดือนน่ะ นมมันตั้งหน้าอกตั้งเต้าแล้วอะวันนี้ก็มีมาคนนึงมาหาหมออะ ต้องกินฮอร์โมนบล็อกไว้อยู่อะถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นอาหารมันเปลี่ยนไปครับผมครับ เด็กทุกวันนี้กินไก่กินไข่เยอะ เด็กกับกินไก่กินไข่อ่ะมันมีฮอร์โมนจากที่เลี้ยงสัตว์พวกนี้แล้วทำให้เขาอ่ะสะสมฮอร์โมนทำให้เขาสู่วัยเจริญพันธุ์เร็วคนปกติครับผมเพราะฉะนั้นมันสู่วัยเจริญพันธุ์เร็วคนธรรมดาอยู่ประมาณ 7-8 ปีกับรุ่นโบราณนะครับผมเพราะฉะนั้นสมัยก่อนอายุ 40 กว่าปีเป็นวัยทองปัจจุบันนี้ 40 นะเข้าวัยทองกันแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้น คนไทยเราเข้าสู่วัยทองเร็วนะครับปัจจุบันนี้ 40 ก็จะเข้าวัยทองกันแล้ว 45 นี่มีแน่นอนครับผมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องไรอย่าอายนะครับผมใครเป็นวัยทองอย่าอายไม่ใช่เรื่องคนแก่ นะครับเป็นธรรมชาติอะ บางคนบอกว่าเป็นวัยทองแล้ววีนอะกลัวแบบ ใครมาว่าเป็นแบบเราเป็นวัยทองแล้วมาโหว่าฉันไม่แก่บอกวัยทองไม่ได้คนแก่แต่วัยทองเป็นเพราะว่าที่ฮอร์โมนมันขาดอะเราต้องแก้ไขมันแต่เนิ่นๆเราจะได้ไม่มีอาการวัยทองเราจะได้ไม่แก่เร็ว นั่นคือเหตุผลของหมอพิเชษฐ์เพราะฉะนั้นอายุ38ขาดประจำเดือนมา6เดือนแล้วอันนี้เข้าสู่วัยทองแน่นอนครับผมครับหลังคลอด1 ปีครึ่งแล้วท้องยังใหญ่อยู่เลยค่ะ แต่ตอนนี้คลอดลูกมาแล้วไอ้ตรงนี้มันไม่ยอมหายไปอ่ะ มันสะสมอยู่แล้วมันรักเรามากเลยนะแบบ Modify IF แบบข้อ1 90 ปีแข็งแรงก็คือกินอาหารแบบหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นวันหนึ่งเอาง่ายๆคือตอนเย็นเลี่ยงแป้งน้ำตาลและผลไม้งดเลยนะครับแล้วกินอะไรได้กินผักแล้วก็กินเนื้อสัตว์ได้หมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อไข่เนื้อปลา แล้วเราบอกว่าอุ๊ยยังหากินยากเอาตัวนี้ก่อนทัวร์ก่อนเลยลองทำดูนะครับกิน1แก้วแทนอาหารเย็นนะครับ แล้วถ้าจะให้ดีให้ออกกำลังกายหลังอาหารเย็น1ชั่วโมงโดยยืนแกว่งแขนจะเต้นแอโรบิกแดนจะกระโดดเชือกจะอะไรก็ได้1ชั่วโมง รับรองได้ว่าพุง2นิ้วน้ำหนัก2โล basic มากท้องหายหมดนะครับรับรองได้ว่า lean แล้วถูกต้องและแข็งแรงด้วยหมออยากให้ออกกำลังกายด้วยไงครับผมเราจะได้แบบออกแบบหูยแบบ fit and firm ไม่ใช่แบบโอ้โหแบบเหี่ยวโทรมไม่เอายังไม่ต้องไปซื้อคอลลาเจนอะไรกินนู่นนี่ไม่ต้องเอาหลักการแพทย์แน่ๆก่อนก็คือ ออกกำลังกายหลังอาหารเย็น1ชั่วโมง งดแป้งน้ำตาลและผลไม้มื้อเย็นกินผักกับโปรตีนอายุ50ความดัน140สูงไปไหมครับวัดความดันทุกเช้าดูนะครับว่าความดันตอนเช้าเนี่ยเกิน140ไหมถ้า140พอดีไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่เกิน140ถือว่าโอเค แต่ความดันของคนอายุ50ปีความดันที่ยอมรับได้คือ150นะครับก็คืออายุบวกกับอีก50เป็น150เป็นความดันช่วงที่หมอยังยอมรับได้คือคนเป็นความดันนะครับคนเป็นความดันเราตั้งต้นที่140นะครับจำดีๆนะครับ FC เราวัดความดันตอนเช้าแล้วถ้าเกิดเกิน140ขึ้นมาเมื่อไหร่ติดต่อกันหลายๆวันแสดงว่าเป็นความดัน แต่ว่าเราจะต้องกินยาเมื่อไหร่ นะครับต้องดูที่อายุด้วย ถ้าเราอายุไม่เกิน40เราจะให้ความดันไม่เกิน140ถ้ามันเกิน140ขึ้นไปติดต่อกันบ่อยๆเราอาจจะต้องกินยานะครับยาน้อยๆไว้ก่อนแต่ถ้าเราอายุ 60 ปีขึ้นไป เรามีค่าความดันที่ยอมรับได้ถึง160นะครับ140 150ยังไม่ต้องกินยาก็ได้ แต่ต้องอยู่ในดุลพินิจว่าเราอยากจะกินหรือไม่แต่ถ้าเกิดอายุระหว่าง 40 ถึง 60 เนี่ยเราเอาอายุบวกกับ100เช่นถ้าเราอายุ55เอา100บวกไปเป็น155นั่นหมายความว่าตั้งแต่140ถึง155เนี่ย อาจจะชะลอการกินยาแล้วดูแลสุขภาพไปก่อนก็ได้เช่นอ้วนเกินไปหรือเปล่านอนหลับดีไปดีไหมมีเรื่องเครียดไหมถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ความดันจะลงเองได้ครับผมครับไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องกินยาก็ได้ขอให้ FC ทุกท่านมีอายุยืนยาวถึง90 ปีแข็งแรงเป็นวัยทองต้องหายเป็นกระดูกต้องหายกระดูกพรุนต้องหายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เสียวในข้อเข่าก็คือมีอาการอักเสบหรืออาการฉีกขาดเล็กน้อยของเอ็นในข้อเข่าแล้วนะครับ พอมันเสื่อมแล้วมันล้มมากๆก็ทำให้ข้อมันโก่งนะครับ